ว่าคุณได้กินตามเดือมา โอ้โหก็ได้ออฟทำไมเออขันบนเจงเงินวิ
เลยพ่อเล่นะคะ ดูขาที่ห้า
ไอ้ผู้ชมไปหลังนี่ ไอ้ชมแม่คันกับผู้ชายรอด
เล่นโคลน
แล้วแล้วหลังนี่
เพิ่งขึ้น
คือ เรื่องล่าซะนี่ คนพ่อคนแม่กู
เอาอ้อยมาให้อีก
กินอย่างเดียวได้ ป่าเจียงจีน่าไม่ตรับเพะแล้วทีนี้ ล้างมาเยอะนะแกเพะนี่นี่ ว่าแกตระนี่เนาะ แกเพะลอยเดือเลยนะก็เดือดนะยังไง
อืม
โอ้ยกินอ้อยเยอะกินอีกมาดิ ดีตัวประหลาดไปเนาะคอยกันว่าสั่งกูหายไปกินคอยกันนะพ่อ เกิดมาไหนเนาะเกิดมาไหนนี่ กินแล้วเอาเหยียบลงอีกเนาะ
อืม
ว่าเออหาต้น รักกูเห็นต้นรักกูกิน แต่โบเทแต่บือเนี่ยเนี่ยนุนุเอ มันสมับเรา ใจเรียกเขา
ขนตางอน
ไอ้สมว่าสมในสมยัง
ดูขนตาพ่อเล่ยาวมาก อืม
เรื่องของเฮ้ย
อ่า
แต่พอเขาจะ กูเนี่ยก็บุญจาของวันน้องเอ้ย นี่ก็เจี๊ยบ เนี่ยบอลไหมเฮ้ย
ถ้างามตาแม่มาคงจะฟินน่าดู
เออจ้าไปไปจ้าบน กูบนในลายที่
พี่งามเนาะ ดูค่ะแม่แม่
จะกระหุงเท่าเนี่ยไม่จะกระหุงเท่าเนี่ยเออเท่าเนี่ย
หญ้าเยอะมาก แต่ว่าแม่น้ำมูลยังข้ามไม่ได้นะ
แต่งเป็นน้าไม่ลุกเพะมาตัว
ถ้าข้ามได้ก็คงจะได้มาเที่ยวเล่น กับพ่อจ๋าอยู่ที่ป่า
นี่มันเป็นปากโคลนเท
นี่ก็จะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
หมักแล้วก็ขึ้นมาตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ลงไปหมักใหม่ครับจุ่มอยู่นั่นแหละ
เป็นฝั่งสุรินทร์นะคะทางนี้ เพราะว่าคนละฝั่งกับแม่น้ำมูลเนี่ย บุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ
เออไปบ้านก่อนเด้อเจ้าย่าเฝ้าเอาต้นไม้ออกเด้อลากไปกินอ้อยเขาช่วยได้คอย
ทางนี้ก็จะเป็นสุรินทร์นะคะ
ผมเพื่อท่าให้ตา ไปขึ้นมาเขา เขาผมยังไง ล็อกนี่มันไม่ได้เกินตันถึงบ่ อืม โอ้ยนัก ตันนึงนี่มันอะไร มันคือหยาเลยหยาล่นรถผุนต่อคอกอีก ยังสิบ่ฮอดตัน คอยช่วยกระบะ
ฟินเลยเนาะ
เกือบพอกเล็กน้อยๆ ตันเลยบ่
ก็รับไม่ได้นะคะถามพ่อโอเล่นะคะนี่พามาดูชายนะคะอยู่ที่ป่า เลยค่ะ ตัวเผือกเลยไปนอนเล่นโคลนมาโอ้ นี่ถ้าให้อาบน้ำขัดตัวนี่สงสัยแบบ ทั้งวันแน่เลย
ห้าไร่หนึ่งร้อย
ดูโคลนเต็มเลย โอเคจ้า พอหายคิดถึงกันแล้วเนาะ
ใน ในไอ้ นนอ้อยตัว
นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันเลยหน้าคลิปหน้านะคะ
อ้อยสวยนะห้าไร่ได้ได้ได้ตัด
สวัสดีจ้า
บอกให้